ต้องเข้าใจว่าคำว่า almost ไม่ใช่เป็นไม่ได้มีเอาตัวเดียวไม่ได้เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นเรื่องของคนที่อยู่ในหน้าปกเล่มนี้อย่างเดียวไอ้เรื่องที่ผมเป็น almost prime minister นี่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กมาก แล้วก็ พอมาที่เพจวันที่เนี่ย
ครับ
เข้าใจว่ามีบริษัทดีไซน์มี art community ใช่ไหมชุมชน
ครับ
art ที่นี่
Blue Sun ใช่ไหม
ชื่อ Blue Sun อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับรวมถึงที่บ้านด้วยของ Blue Sun Art Space ใช่ไหมครับ
ด้านนี้เลยมีเธอออกแบบโปสเตอร์นี้
เขาเป็นคนที่ดีไซน์ได้เก่งมากเลยแบบทำน้อยได้มากเขาเพิ่ม L ตัวเล็กๆเพิ่มคำว่า almost อะไร มันเปลี่ยนภาพไปเลยว่านี่คือ DNA ของหนังสือเล่มนี้เลยว่าไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นในช่วง2 ปีที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของคนทุกคน เรื่องของประชาชนคนที่ออกไปใช้สิทธิการเลือกตั้งไม่ว่าจะเลือกก้าวไกลหรือไม่เลือกก้าวไกลนะแต่มันคือใช้เงินหลายพันล้านบาททำให้ทุกคนต้องเสียเวลาออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วมันอยู่ในระบบประเทศที่มันทำให้ไอ้ผลการเลือกตั้งกับผลการบริหารประเทศมันไม่ต้องตรงกัน มันเหมือนกับให้พวกเราเป็นแค่ไม้ประดับพอเป็นพิธีเลือกตั้งกันพอเป็นพิธีให้เป็นไม้ประดับแต่พอถึงเวลาแล้ว คือพูดกันตรงๆตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งนายกคนปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราดู เมทริกซ์หนึ่งเราผมเข้าใจว่าเขามีสส60 คนใช่ไหมครับเป็นพรรคอันดับ3แต่ว่าถ้าเกิดไปดู Popular Vote ผ่าน Party List นี่ได้ 2.% ฝรั่งเขาถามผมเลยนะว่าเป็นไปได้ยังไงว่าคนที่เป็น นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมีความนิยมอยู่แค่ 2% แล้วได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางเหรอแล้วก็บอกผมก็เลยบอกเดี๋ยวรอแปลเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวมานั่งอ่านดีๆเพราะว่าผมเล่าไม่ถูกเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเขาถามว่าตกลงตั้งแต่คุณหลุดออกมาเนี่ยมีนายกมากี่คนผมบอกมี3 4ใช่ไหมก็คือพอพิธาหลุดก็เป็นคุณเศรษฐาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็เป็นคุณอนุทินก็บอกคุณอย่าลืมนะว่ายังมีคุณภูมิธรรมกับคุณสุริยะอีก เขาบอกว่า leader ประเทศอยู่นี่ 5-6 คนแล้วตอนเขียนหนังสือลงหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ให้เขามันก็คือความโกลาหลที่ผมเป็นแค่จุดทศนิยมเป็นแค่คนคนเดียวแต่ว่าอีก เกือบ30 ล้านคนที่เขาจัด เหมือนเขาว่าเป็นพิธีขึ้นมาเพื่อให้เราเสียเวลาทำมาหากินให้บางคนต้องบินกลับมาจากเบอร์ลินบางคนต้องบินกลับมาจากไต้หวันบางคนต้องบินกลับมาจากอเมริกาแบบมากมายเพื่อมาแล้วก็พอถึงเวลาประชาชนจัดกองไว้ให้แล้วเขาก็ละเลงกองเลยแล้วก็กลับไปกลับมาจนมันกลายเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น DNA ของหนังสือเล่มนี้มันก็เลยเป็นเรื่องของผมแต่วิธีที่จะเขียนนะ คืออยากให้คนอ่านเขาได้นึกถึงเหมือนกันว่าไอ้วันเลือกตั้งปี 66 เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนใส่เสื้อผ้าสีอะไรไปโหวตกันกี่โมงให้ตัวเองได้นึกถึงว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาเหมือนกันเวลาเขียนในแต่ละพื้นที่ก็คงคนที่อ่านปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อฉันจำได้ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเพื่อให้มันเป็นความทรงจำว่าไอ้การที่ คนคนหนึ่งเป็นเกือบได้เป็นนายกกับ ประเทศของพวกเราทุกคนเกือบจะเปลี่ยนอ่ะ ไปในทางที่มันไม่น่าจะหวนกลับได้เพราะตอนนั้นมัน312เสียงของคนที่จริงๆแล้ว ต่อสู้มาในแนวทางที่มันใกล้เคียงกันมากที่สุดเนี่ยมันน่าจะถ้าตั้งใจทำงานตั้งใจทำให้มันตรงไปตรงมาเนี่ยมันน่าจะผลักไปในทิศทางที่ทำให้เรากลับมา ยิ่งใหญ่เท่าเทียมกันเท่าทันโลกขนาดไหน พอ Blue Space Blue Sun เนี่ยใส่คำว่า
Blue Sun
all เล็กๆขึ้นมาเนี่ยเขาเพิ่ม L ตัวเล็กทำให้กลายเป็นเรื่องของทุกคนเนี่ย ตรงตาม DNA ของหนังสือเล่มนี้เลยเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นมาให้คนอ่านเนี่ยกลายเป็นผู้เขียน ในหัวของคุณ <laughs> ผมไม่รู้บางคนถ้าชอบเขียนไดอารี่หรือชอบเขียนเองเนี่ยพออ่านปุ๊บเขาก็จะไปเขียนต่อว่าโอเคไอ้บทนี้เนี่ยในมุมมองของเขาวันนั้นเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาต้องลำบากลำบนแค่ไหนเขาต้องทำอะไรเพื่อที่จะ ให้เสียงของเขาหนึ่งเสียงมีคุณค่ากับประชาธิปไตยของประเทศนี้อะไรประมาณนี้ก็นับถ
ครับ
ือคนที่เป็นดีไซเนอร์เล่มนี้เพราะว่าอย่างที่บอกแค่เพิ่ม L มาตัวเดียวเนี่ยมันทำให้ DNA ของหนังสือเล่มนี้ออกมาด้วยอักษรเดียวนี้ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะทางการดีไซน์สำหรับผมครับ
ครับไม่แน่ใจว่าผู้ออกแบบอยู่ที่นี่ด้วยไหมฮะ มีนะขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
เดี๋ยวหน่อยครับ คิดได้ไงครับ ใช้เวลานานไหมที่จะกว่าจะออกมาได้ว่าแค่บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องของพิธาแต่เป็นเรื่องของเราทุกคนเนี่ย
ตอนแรกผม search คำว่า almost ครับ แล้วก็ใช้ตัวมันเริ่มจากตัวเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นโค้งอย่างเงี้ยครับสัญลักษณ์ไม่เท่ากัน
อ่า อ่า
เกือบจะ
อ่า
ก็ผมก็ดีไซน์ว่า
อ๋อ almost ไม่ใช่เส้นตรงมัน
ใช่ครับมันเป็น
ครับ
มีโค้ง
แบบเป็นโค้งใช่ มันก็คิดถึงว่าเหมือนที่คุณพิธาพูดเลยครับว่ามันเป็นเรื่องของเราทุกคน
อ๋อเออ
ใช่ครับแล้วก็กิจกรรมคุณหรือ พูดไม่ถูกเลย ใช่ครับมันเป็นเรื่องของเราทุกคนครับ ไอเดียที่คิดก็คืออย่างนั้นเลย
คือสรุปแล้วผ่านไปปากกาง่ายกว่าผ่านจากปาก
ว่าพวกเราก็เกือบจะได้คุณพิธาไปแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้ดีไซเนอร์อีกทีครับ
ครับซึ่งอย่าง หนังสือเล่มนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น political memoir ที่จะเน้นที่ประวัติศาสตร์การเมืองไทยเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยแต่เมื่อสักครู่นี้คุณทิมก็แอบ spoil มานิดนึงแล้วว่าเอ๊ะชาวต่างชาติเขาก็สนใจการเมืองไทยเหมือนกันแล้วก็บอกว่ารอเล่มนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้เห็นว่าเตรียม go inter แล้วด้วย มีไปที่ไหนยังไงบ้างครับคุณทิม
ที่แรกก็เป็นที่ไปมาแล้วก็มีไต้หวันนะครับเดือนกุมภาจะเป็นงานสัปดาห์หนังสือที่ไต้หวันที่กรุงไทเป
ครับ ครับ
แล้วก็ปีนี้เท่าที่เขาเล่าให้ผมฟังก็คือว่าพอด้วยความที่เขามีความเป็นสากลเยอะนะเป็นความเป็นนานาชาติเยอะเขาก็บอกว่าแต่ละปีเนี่ยมันจะมีแขกประจำหนึ่งประเทศประจำงานของเขาปีนี้ได้เป็นประเทศไทยพอดี
ครับ
เข้าใจว่าปีที่แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นประเทศอิตาลีเพราะฉะนั้นนักเขียนอิตาลีก็จะไปรวมตัวกันที่กรุงไทเป
ใช่ครับ ครับ
ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติไต้หวันใช่ไหมครับแห่ง แห่งชาติของกรุงไทย
เป็นงานหนังสือนานาชาติเลยครับที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆในเอเชียเลยครับ
นานาชาติ ใช่ใช่แล้วคราวนี้พอดีเป็นประเทศไทยพอดีก็เราก็เลยเป็นเล่มหลักของเล่มนี้นะครับก็พี่ก็ไปกับพี่แหม่มใช่ไหม
ครับ
ก็อาจจะมีนักเขียนไทยหลายๆคนได้ไปแปลเป็นภาษาแมนดารินที่เป็น ที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นก็ ที่เพื่อนๆเราที่ อินโดนีเซียนะครับที่เมียนมานะครับที่สิงคโปร์ ที่มาเลเซียฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ที่ลาวนะก็มีคนส่งจดหมายมาที่บ้านมีคนส่งข้อความมาที่บ้านว่าแบบว่าโอเครู้สึกว่ามันคำว่าอเนี่ยมันเกินขอบเขตประเทศไทยไปแล้วมีคนที่เขารู้สึกเหมือนเขาเหมือนเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็อยากจะให้แปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อยให้เขาอ่านได้ก็อาจจะเริ่มต้นที่2ภาษานี้ก่อนอาจจะมีภาษาบาฮาซามีภาษาอื่นต่อมาตามมาทีหลังแต่ว่าอย่างน้อยได้ภาษาแมนดารินกับภาษาอังกฤษก็น่าจะได้ในทั้งในอาเซียนแล้วก็ในเอเชียมากขึ้นแล้วก็อาจจะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ที่เอาไปที่ฮาร์วาร์ดด้วยไปที่บอสตันด้วยจะได้ไม่ต้องตอบทุกเรื่องให้เขาเอาไปอ่านเลย
ครับผม ครับ ครับผม
บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับใครที่มีเวอร์ชันภาษาไทยแล้วรออีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเวอร์ชันภาษาอื่นตามมาแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้มีแค่แมนดารินกับอังกฤษเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะอื่นๆมาด้วย
ก็หวังว่าประเทศที่มันต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยอย่างเกาหลีใต้ตอนนี้อย่างญี่ปุ่นตอนนี้ก็น่าอยากจะให้ได้แปลเป็นภาษานั้นเพราะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของประชาธิปไตยถดถอยที่ทั่วโลกโดนกันหมดคราวนี้ไอ้หนังสือเล่มนี้มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
democratic backsliding หรือประชาธิปไตยถดถอยในมุมมองของประเทศไทย ซึ่งโอ้โหคุณดูฟิลิปปินส์ตอนนี้คุณดูมาเลเซียตอนนี้คุณดูอินโดนีเซียตอนนี้คุณดูเนปาลตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทั่วโลกกำลังร้อนระอุทั่วทุกที่ในฝรั่งเศส
ครับ
มันก็เลยได้ เป็นเรื่องที่เข้าเกี่ยวข้องกับประชาคมโลกโดยตรง
ครับผมขอบคุณครับอ่ะโอเคช่วงนี้เหลือเวลาอีกไม่มากเลยนะครับผมถามเลยท่านไหนมีคำถามอะไรอยากจะถามคุณพิธาไหมครับหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณพิธามีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนความเห็นกันไหมครับสามารถยกมือได้เลยนะครับ
สัก10-15 นาทีนะสามคำถาม
ใช่ครับ ครับผม
ครับแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มเซ็นกัน
ครับ มีท่านไหนมีคำถามอะไรไหมฮะสามารถยกมือได้เลยนะครับครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตยื่นมือยื่นไมค์ให้นะฮะ
หนึ่งครับสองครับ คนที่สามมีไหมครับ ครับสองแล้วครับมีข้างหลังมีสักคำถามหนึ่งไหมครับสามโอเคครบครับ
โอเคสามท่านนะครับครบแล้วนะครับเชิญ
ครับ
ค่ะ
เลย
ก่อนที่จะถามอะค่ะอยากขอบคุณคุณพิธาก่อนค่ะคือก่อนหน้านี้เป็นคนที่ไม่สนใจการเมืองเลยเป็นเรียกได้ว่าแบบรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับการเมืองแล้วก็ บางครั้งยอมรับเลยว่าไม่ออกไปเลือกตั้งด้วยซ้ำเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่ง ได้รู้จักคุณพิธาแล้วก็จริงๆเป็นคนกรุงเทพนะคะนี่ขับรถมาจากกรุงเทพแล้วก็ เคยถึงขั้นอยากจะฟังคุณพิธาปราศัยก็เลยขับรถมาที่วันนั้นมาฟังที่ บางแสนกับศรีราชาค่ะที่เป็นวันเดียวกัน ขับตามเลย <laughs> ก็คือแบบฟังตรงนี้เสร็จแล้วไปฟังตรงนู้นต่ออะไรเงี้ย วันนี้ก็ดีใจที่ได้กลับมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะมาฟังคุณพิธาอีกรอบแล้วก็
อืม
ที่จะขอบคุณเพราะว่าคุณพิธาทำให้การเมืองใกล้ตัว แล้วก็ เข้าใจง่ายอะค่ะ เหมือนตอนนั้นจำได้ว่าคุณพิธา wrap up นโยบายอยู่สามเรื่องแบบ
อืม
decentralize อะไรพวกเนี้ยเราก็รู้สึกว่าอ๋อเออเข้าใจง่าย
อืมอืม
ก่อนหน้านี้มันเข้าใจยากมากเลยอะค่ะ ก็เลยอยากจะขอบคุณแล้วก็อยากขอบคุณว่าถึงแม้จะไม่ได้เป็น นายกแล้วก็จริงๆผิดหวังมากนะวันนั้นร้องไห้เลย <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เลือกตั้งแล้วเราได้คนที่เราอยากได้อะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราได้ความหวังอะค่ะ
อืม
คำว่า hope มันแบบมันมาอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนที่ เราเคยคุยกันว่าเราไม่อยากมีลูก เพราะว่าเรารู้สึกว่าประเทศนี้มันไม่น่าอยู่อะค่ะ
อืม
แต่คุณพิธาทำให้เรารู้สึกว่าเออประเทศมันจะน่าไปอยู่ในอนาคตก็จริง ๆ ก็รออยู่นะคะว่าให้กลับมา อันนี้พูดความรู้สึกก่อน ทีนี้ความถามอะค่ะก็เลยอยากจะ ถามว่าเนี่ยที่คุณพิธาไป fellowship ที่อเมริกาอะค่ะ เห็นคุณพิธาบอกว่ามีเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มากมาย ถ้าเกิดได้กลับมาบริหารประเทศอะค่ะ
อืม
ที่เรียนรู้มาค่ะ อยากจะเอาตรงไหนที่ได้เรียนรู้ใหม่ในตอนนี้ค่ะ มาใช้ในการบริหารประเทศค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราถามครบทั้งสามท่านกันนะครับโอเค
ใช่ใช่
พูดนะครับ อ๋อได้ครับให้น้องครับฝากหน่อยนะครับ
สวัสดีครับคุณทิม คือ ผมได้ อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ Thealmost Prime Minister ถึงนะครับ ว่าตอน เดี๋ยวนะครับ ว่า ตื่นเต้น ว่าเราเนี่ยได้ไป เลือกตั้งมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้The Hope of Thailand มาแล้วก็คือคุณทิมนี่แหละนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า คุณทิมคือผมก็อ่านหนังสือเล่มนี้มาแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่าก็เป็นหนังสือที่ดีนะครับ แต่ว่าผมขอ คุณทิมสัญญากับผมนิดนึงได้ไหมครับว่าถ้า คุณทิมผ่าน 9 ปีไปแล้วเนี่ย คุณทิมจะกลับมาเป็นนายกหรือ Prime Minister ที่ดีที่สุดของคนไทย และจะกลับมาเป็นPrime Minister ที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยมี Prime Minister มาครับ ขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ทิมค่ะเป็นคำถามสั้นๆแล้วกันค่ะอยากจะให้พี่ทิม เขาเรียกว่าไงนะอย่างสถานการณ์ที่มันจะเป็นเกือบจะแบบนี้นะคะแล้ว พอผลลัพธ์มันออกมาแล้วมันไม่เป็นตามที่เราคาดหวังอยากจะให้พี่ทิมแนะนำวิธีการรับมือให้หน่อยนะคะว่า พี่รับมือยังไงกับสถานการณ์ที่แบบมันใหญ่ขนาดนี้
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้คุณใช้คำว่าผลลัพธ์มันออกมาใช่ไหม ของผมอ่ะ มันไม่ได้คิดถึงแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวแล้วไง มันคิดถึงกระบวนการที่จะให้ถึงผลลัพธ์นั้นด้วยการเดินทางก่อนที่จะ ไปถึงเป้าหมายใช่ไหมแน่นอนว่าเป้าหมายมันคือไม่ใช่แต่การเดินทางมันคือใช่ผมก็รู้สึกพอใจแล้ว ผมยังรู้สึกว่ามันเป็น มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งให้เพิ่งให้ผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษผมเขียนหนังสือชื่อว่า The Gift of Almost หรือของขวัญของความเกือบ คือพอเราไปมองว่ามันเกือบแล้วมันเป้าหมายไม่ถึงเนี่ย แต่คุณลืมไปว่าไอ้จากทางที่คุณได้เดินมาคุณได้พิสูจน์ตัวเองมากแค่ไหน คุณได้ทำงานร่วมกับคนมากขนาดไหน คุณได้พัฒนาคนอื่นๆที่เขาเป็นคนที่อยู่ตามหลังคุณมาในฐานะที่คุณเป็นผู้นำขนาดไหน คุณทำให้คนที่เป็นประชาชนมีความหวังได้ขึ้นมามากขนาดไหน พอมันมองในเชิงของกระบวนการแล้วผมมองว่าจากจุดเริ่มต้นที่ผมเป็นนักการเมืองหน้าใหม่ มีประสบการณ์ 4 ปีนะครับขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคได้แค่ 3 ปีเป็นพรรคที่ใช้ สตุ้งสตางค์อะไรน้อยกว่าชาวบ้านก็เป็นแถวแถว ท่ามกลางสถานการณ์ที่ประเทศไทยโหดร้ายมากที่สุดในเรื่องของโควิดท่ามกลางในช่วงที่มีความคิดแตกแยกมากมายบนท้องถนนมากที่สุด ในช่วงที่เขาดีไซน์มาในเกมที่เขาทำให้เราแพ้มากที่สุด แล้วเรายังทิ้งห่างเขา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ 14 ล้านกับ 10 ล้านเสียงอะไรอย่างเงี้ย กับพรรคปัจจุบัน 1 2 3 ล้านเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบในขณะที่เขา ดีไซน์เกมมาให้เราแพ้แบบราบคาบในขณะที่เขาคิดว่าเขากำลังจะเหยียบเราให้จมดินเนี่ย แต่เราขึ้นมาจนกระทั่ง ไม่เห็นฝุ่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมองมันไม่ใช่มองแค่ว่าผลลัพธ์มันออกมาอย่างเดียวแต่คุณมองว่าเหรียญมันมีสองด้านในทุกสิ่งทุกอย่างในการงานที่คุณทำในการเรียนหนังสือในการใช้ชีวิตในการเล่นกีฬาเนี่ยก็แล้วแต่ มันมีทั้งเรื่องของกระบวนการและผลลัพธ์ใช่ไหมผมอาจจะได้เหรียญทองแต่ไม่ได้รับขึ้นถ้วยและถูกแบนจากการเล่นกีฬาอันนั้นไม่ด้วยซ้ำไปแต่ในสำหรับบางคนอ่ะ ได้ที่3ได้ที่4ได้ที่2แต่ว่า คิดจากการที่เขาเริ่มจากเล่นกีฬานี้ไม่เป็นจนกระทั่งมันได้มาเป็นถึงขนาดนี้ภายในระยะเวลาอันที่เขามีให้แค่นี้เนี่ยโอ้มันคือพรอันประเสริฐขนาดไหนมันวิเศษขนาดไหนถ้าเกิดคิดในลักษณะแบบนั้นเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่วันเดียวแล้วพอเราวางใจ ในการมองมุมของโลกให้มันถูกต้องไม่ได้มองแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวแต่ว่ามองจาก เรื่องของกระบวนการด้วยเพราะแบบชนะก็ต้องชนะให้มันถูกวิธีนะ win ก็คือ win the right way ให้มันหมดจดไปเลยแล้วในเมื่อสถานการณ์มันเกิดมาเป็นแบบนี้เรายังควบคุมอะไรไม่ได้เราเลือกในสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้คือใจเราเองหรือวิธีการใช้เวลาของเราเองให้เป็นประโยชน์ก็เลยกลายมาเป็น เรื่องการเอาใช้ว่าโอเคในเมื่อเขาไม่ยอมให้ผมเป็นผู้เล่นผมก็จะเป็นโค้ชแทนใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่เก่งๆที่ผมไม่มีโอกาสได้เจอเขาตอนที่อยู่ที่สภาหรืออยู่เมืองไทยที่แบบระดับโลกเลยที่แบบเก่งแบบเก่งนะเก่งแบบเฮ้ยทำไมเก่งอย่างนี้แล้วเก่งอย่างเดียวแล้วกล้าด้วย ทั้งเก่งและกล้าด้วยผมเจอคนที่บอกว่าเจอบริษัท tech top 5บอกอยากจะมาเป็นนายกอบจที่นครศรีธรรมราชอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นสิ่งที่ไอ้สมัยเราที่มันเป็นคนรุ่นผมเป็นอายุเท่าเขาเนี่ยคงไม่มีใครที่แบบว่าตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวขนาดนี้คราวนี้ถ้าผมเป็นโค้ชใช่เป็นสะพานให้เขาสามารถที่จะเข้าสู่การเมืองใหม่ๆขึ้นมาได้คือคนเราเนี่ยถึงแม้ว่าต้องการที่จะแก้ให้โครงสร้างร่างกายสุขภาพมันแข็งแรงถ้าเกิดมันแก้โครงสร้างไม่ได้แค่เอาเลือดใหม่ใส่เข้ามาก่อนผมก็คิดว่าร่างกายคนเรามันก็แข็งแรงขึ้นนะประเทศก็เหมือนกันถ้าเกิดมันยังเป็นเลือดเก่าอยู่ตลอดเวลาอยู่มา 30-40 ปีแล้วมันไม่เปลี่ยนปีที่ 41 มันก็ไม่เปลี่ยน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเอาเลือดใหม่เอานักการเมืองรุ่นใหม่ที่เขาไม่ได้เป็นนักการเมืองมืออาชีพอ่ะเขาคงคิดเหมือนผมว่าเขาขอแค่เข้ามา4 ปีเสร็จแล้วเขาก็ไปทำงานอย่างอื่นที่เขาอยากจะทำก็มีความฝันเหลือมากกว่าการที่จะนั่งอยู่ในสภาจนกระทั่งเกษียณนะมันมีคนแบบนี้เยอะอยู่ แล้วก็พอทำงานด้วยตัวเองมีเงินเก็บไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทองอะไรเขาก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง ฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชันอะไรมันก็มาได้ เรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งผมก็ไม่รู้ว่าผมมั่นใจได้เปล่าว่าจะเป็นนายกการเมืองที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้อันนั้นให้สัญญาได้แต่ดีที่สุดในประเทศไทยผมชักจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วเพราะว่า มีคนเก่งกว่าผมเยอะๆแล้วถ้าเกิดเขา สนใจอยากจะเล่นการเมืองเนี่ยก็อาจจะทำบริหารได้ดีกว่าผมเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ที่อายุ 45 ตอนนี้เนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันตกขบวนรถไฟไปเยอะเลย คือโลกมันเปลี่ยนไปเยอะด้วยความที่มันมีเทคโนโลยีมี AI มีเรื่องเกี่ยวกับการ ที่น่าสนใจที่ตอบคำถามคุณโดยตรงเช่นเรื่องเกี่ยวกับการค้นคว้ายารักษามะเร็งการค้นคว้าการทำให้ Public Health ดีขึ้นโดยใช้ AI เข้ามาเกี่ยวข้องคือการที่รักษาคนก่อนที่จะไม่สบายผ่าน อย่างที่ผมเห็นก็คือเรื่องมะเร็งเต้านมต่อไปนี้สามารถที่จะดูล่วงหน้าด้วยชุดชั้นในของผู้หญิงที่เป็น wearable ที่บอกก่อน ที่ MIT มีลักษณะแบบนี้รวมถึงการใช้แมมโมแกรมที่ใช้ AI เข้าไปจับแล้วสามารถที่จะรู้ล่วงหน้าโดยที่แบบสามารถทำได้โดยที่ไม่ได้มีต้นทุนที่สูงมากหรือการที่ทำให้โมเลกุลของโปรตีนสามารถที่จะจับรักษามะเร็งที่มันทำให้เป็น tailor-made สำหรับคนที่เป็นมะเร็งแต่ละอัน มาเรื่องการบริหารไฟป่าโดยการใช้ IoT เข้ามาจับการทำให้ บรรยากาศความร้อนที่เราเจอแบบนี้เนี่ย สามารถที่จะ extreme นี้สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยการใช้สีหรือการใช้ surface ใหม่ๆที่สามารถที่จะทำให้ พี่น้องแรงงานที่ทำงานอยู่ในสังกะสีร้อนๆตอนตี 3ยังนอนไม่หลับเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่ได้มีต้นทุนที่สูงขึ้น Dementia Village หรือว่าการทำให้สังคมสูงวัยในแต่ละพื้นที่มันกลายมาเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศในการรักษาคนที่ อายุมากขึ้นที่เห็นที่เดนมาร์ก โรงงานกำจัดขยะที่สามารถเป็นโรงงานกำจัดขยะด้วย แล้วก็เป็น recreation space ไปในตัวเป็นลักษณะแบบนี้โอ้ถ้าเกิดกระจายอำนาจถ้ามีงบประมาณต่างๆไอ้ปัญหาต่างๆที่คนชลบุรีเคยพบมาเนี่ยมันสามารถที่จะพลิกให้กลายเป็นจุดแข็งของประเทศได้หมดเลย ซึ่งทั้งหมดนั้นต้องรอไปอ่านใน The Future of Thailand ของมติชน อันนี้ก็เจอพอเจอเยอะก็เดี๋ยวลืมอีก พอเจอเยอะก็เดี๋ยวลืมอีก เพราะฉะนั้นทุกอาทิตย์ต้องเขียนว่าโอเค ผมไปเจอ Copen Hill ผมไปเจอ Dementia Village ผมไปเจอ Sponge City ผมไปเจอไอ เขาเรียกว่า responsive environment ก็คือใช้สภาพสิ่งแวดล้อมให้เป็นตัวบอกเราว่าน้ำกำลังจะท่วมหรือป่าไฟกำลังจะไหม้อะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยก็ต้องไปอยู่ในนั้น แล้วก็เขียนมาเป็นเล่มที่มติชนเขารวม ก็จะต่างกันถ้าเกิดใครอ่านเล่มนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเล่มในอดีต
ครับ
ตั้งแต่ยุบสภาจนถึงยุบพรรคเล่มนั้นก็จะเป็นเล่มที่มองไปสู่อนาคตว่า สักวันหนึ่งประเทศไทยก็สามารถที่จะทำได้อย่างที่ที่อื่นเขาสามารถบริหารจัดการได้ทั้งที่เขาก็เจอปัญหาคล้ายๆกับเราหรือว่าหนักกับเราอะไรประมาณนี้
ครับผมก็ติดตามได้นะครับกับสำนักพิมพ์มติชนนะครับเล่ม The Future เล่มนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็น political memoir นะครับมาย้อนอดีตรำลึกกันหน่อยนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับส่วนเล่ม Future of Thailand นะครับเราจะมองกันไปที่อนาคตนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับสามารถอุดหนุนกันได้เลยทั้ง Thealmost Prime Minister แล้วก็ Future of Thailand
อนาคตประเทศไทย
นะครับอนาคตประเทศไทยนะครับมีทั้งปกแข็งปกอ่อนเหมือนกันเลยนะครับของพรีเมียมเยอะมากนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับก็จะสั่งซื้อแบบ pre-order ก็ได้ที่มติชนนะครับหรือว่าถ้าใครจะไปอุดหนุนที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาติก็วันที่9ถึง19 ตุลาคมนี้นะครับอ่ะโอเควันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณทิพย์มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณคุณท็อปครับ ขอบคุณเพจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละ
ขอบคุณสถานที่เพจชวนด้วยนะสัตหีบใครไม่เคยมาลองมาดูเพราะว่า
ใช่ครับ
cozy มากครับ ชิลมากเลย
ครับ
vibe ดี
คิดว่าเดี๋ยวคุณทิมน่าจะได้แอบมาอยู่เรื่อยๆที่นี่
เอาดีดีดี
ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะ